น่ากลัวมาก
Bismillahirrahmanirrahim. Saya ngecium bau nggak enak teman-teman di sini.
อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนี่เป็นส่วน ห้องน้ำ
Astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah.
ว้า ว้า
Alcok matamu.
ว้า
Astagfirullahaladzim.
วันนี้มาทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผมเอฟPongpitak ครับ วันนี้เราอยู่ในรายการสยองสยองแบบนี้นะครับทุกวันพฤหัสบดีจะเป็นรายการอะไรไปไม่ได้นอกจากคลิปติดผีนั่นเองครับผม อ่ะสำหรับคลิปติดผีในสัปดาห์นี้นะครับหลังจากห่างหน้าหายตากันไปนานนะกลับกันมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้นะครับมีผู้ชมทางบ้านส่งมาเยอะมากๆเลยนะไม่ใช่ว่าส่งมาน้อยๆนะแต่ว่าที่ส่งมาแต่ละอันเนี่ยทีมงานผมบอกว่าประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแบบมันเหมือนเป็นคลิปผีมาตอนแรกแล้วมันก็จบตบท้ายด้วยแบบคลิปตลกอะ่ะซึ่งเอ่อทีมงานผมก็แบบแอะแอะอยู่นิดนึงนะคุณผู้ชมแต่ก็มีหลายๆคนเขาส่งแบบจริงจังมาเลยซึ่งวันนี้เขาบอกว่ามีอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวเนี่ยต่อจาก อี พี เก่าๆหนึ่ง อี พี ด้วยครับซึ่งไอ้ที่บอกว่าเป็นคลิปต่อจะเป็นคลิปอะไรไม่บอกแต่ที่รู้คือดอกจันห้าตัวฮะ เอาแล้วคุณผู้ชมคาดหวังนะครับเนี่ยอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าวันนี้จะน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเอาเพื่อเพิ่มการรอช้าครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปดีกว่าแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนะครับรบกวนผู้ชมนิดนึงช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อค่าที่ใหม่ของเราด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยอาบีอาบีก็พรื้ สำหรับคลิปแรกนะครับอ้ายไม่มีดอกจันอันนี้ยังไม่ถือว่าน่ากลัวมากนะฮะก็อาจจะแบบหลอนๆได้นะมีชื่อว่าห้องทำงานหลอนครับสำหรับคลิปนี้นะครับเกิดขึ้นที่ต่างประเทศนะฮะต้องขอบอกเลยว่าเป็นคลิปที่ไม่มีผีออกมานะทีมงานเขียนเองเลยแต่ว่ามีความสยองอยู่ในคลิปนี้แบบอัดแน่นอัดเต็มเลยฮะ ไม่มีผีโผล่นะแต่เขาบอกว่าสยองเฮ้ยมันจะเป็นยังไงวะอ่ะมาดูดีกว่าแล้ววันนี้ต้องบอกก่อนนะวันนี้ไม่ใส่หูฟังนะวันนี้เปิดลำโพงด้วยเอาหู surround แน่นๆมาคุณผู้ชมพร้อมไปแล้วไปดูกันเลยฮะ
The video captures a series of inexplicable events as the user works alone at night time.
อ่า
One.
อุ้ย อุ้ย
The f- everything's going all
เฮ้ยมันเหมือนในสนามบินปะ
f***ing haywire.
เฮ้ยทำไมมันมันมันขนาดนั้นเลยอะ
Electronics within the office seem to go haywire, lights flashing on and off without any apparent cause.
อุ้ย
F***ing haywire. F***ing running
แต่อันเนี้ยมีแววที่แบบว่าน่าจะเป็นแบบไฟ
As the eerie events unfold, a door in the office suddenly swings open, seemingly all by itself.
ไอ้นี่หรือ เปล่าไฟฟ้า เสียขัดข้องหรือ เปล่า
Despite these doubts, the video has left many viewers genuinely unnerved.
เฮ้ย
Like there's a fucking poltergeist or some shit in here.
เฮ้ยพอพูดอุ้ย พอพูดถึง poltergeist ปุ๊บปิดประตูกระแทกใส่หน้าเลย
Despite these doubts, the video has left many viewers genuinely unnerved.
Like there's a fucking poltergeist or some in here. Oh! God! Oh! No, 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 this.
อืมตอนแรกอะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบไฟฟ้าขัดข้องเว้ยนึกภาพออกปะแต่พอคนนี้เขาพูดผี poltergeist แล้วมันปึ้งมาเลยอะคือต้องบอกว่าบ้านเราอะพูดตรงๆว่าผีที่ส่วนใหญ่จะเจอกันจะเป็นแบบผีโผล่มาแวบไปแวบมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบ้านเราไม่ค่อยเจอผี poltergeist เท่าไหร่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอาจจะเป็นผีคนละทวีปกันหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยคือผี poltergeist เนี่ยคือเจอเยอะมากนะครับแบบของเข้าของขยับเองประตูปิดเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้จริงๆก็แอบน่ากลัวนะแต่ถ้าเกิดดูคลิปเนี่ยผมว่าไม่น่ากลัวขนาดนั้นเพราะอาจจะด้วยมีเสียงพากย์ด้วยอะไรด้วยถ้ามันไม่ได้เป็นเสียงพากย์แบบอาจจะเป็นคลิปเต็มๆมาเลยแบบหุ้ยปุ้มอะไรอย่างเงี้ยแบบอืมก็ได้อยู่แล้วก็ถ้าเกิดคิดว่าตัวเองอยู่ในคลิปนั้นก็น่ากลัวน่าจะแบบ หูขาอ่อนพอสมควรเลยฮะเอาไปสักหกเต็มสิบแล้วกันครับ อ่ะสำหรับคลิปแรกออเดิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟไปแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมนะครับผมให้คะแนนเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แท็กเวลาแล้วบอกว่าด้วยแล้วกันนะครับผมไปดูคลิปที่สองกันต่อเลยฮะคลิปที่สองนี้นะครับมีชื่อว่าถูกจู่โจมครับคลิปนี้ถูกถ่ายที่ประเทศประเทศหนึ่งในแถบแขกนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เหมือนกับเจ้าของบ้านเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยแบบอยู่บ้านแล้วไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเหมือนโดนคนจ้องมองโดนคนกลั่นแกล้งเดี๋ยวโดนสอดส่องตลอดเวลาเขาก็เลยพาหมอผีมาครับซึ่งทางความเชื่อของทางแขกเนี่ยเขาก็จะแบบว่าผีเขาจะไม่ค่อยชอบเกลืออะไรอย่างเงี้ยก็คือจะสาดเกลือแบบในบริเวณที่รู้สึกว่าตัวเองไม่โอเคซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นตามคลิปเลยครับอ่านี่เขาโรยเกลือ เฮ้ย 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 คลิปแอบสั้นแต่ หุยช็อตดึงหัวดูเรียวมากเลยอะเฮ้ยต้องบอกว่าเวลาฝรั่งเขาโดนผีจู่โจมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะแบบว่าข้าวของขยับเองหรือแบบเนี่ยโดนอย่างเงี้ยเลยอะไอ้เหี้ยนี่น่ากลัวว่ะแต่ผมว่าคลิปมันสั้นไปหน่อยถ้าเกิดคลิปยาวกว่านี้แบบสักนิดนึงสักแบบเท่าตัวนึงเนี่ยน่าจะได้เยอะกว่านี้เลยนะแต่เนี้ยด้วยความที่ว่าคลิปมันแค่แบบโอ้โหไม่กี่วิเองอะคุณผู้ชมสั้นมากๆแต่ส่วนตัวผมว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างเรียวแล้วก็น่ากลัวเลยฮะแต่ถ้าถามว่าดูจากเนี้ยความกลัวเท่าไหร่ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบครับ ใช้ได้นะคือสังเกตอะโยนเกลือไปปุ๊บคือโดนดึงหัวเลยแล้วก็โยนเกลือไปที่มุมนึงภาพแม่งเคลื่อนเลยเหมือนผมดูไว้นั่นอะอะไรนะจำไม่ได้ไอไอผีผีแม่ชีอะเออนั่นแหละสักเรื่องนึงผมจำชื่อเรื่องไม่ได้นะครับก็น่ากลัวน่ากลัวนะครับผมอ่ะอันนี้คือคลิปที่สองนะครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้น่ากลัวมากน้อยแค่ไหนนะอย่าลืมแท็กเวลาแล้วก็พิมพ์คะแนนไว้ใต้คลิปนี้ด้วยกันนะครับผมโอเคก็ไปดูคลิปที่สามมาต่อเลยฮะว้าวคลิปนี้มีดอกจัน คลิปที่สามนี้นะครับมีชื่อว่าบุกโรงพยาบาลร้างครับเป็นคลิปเกี่ยวกับการล่าท้าผีนะฮะจากที่ทีมงานบอกมาจากต่างประเทศนะแถบแถบแขกแถบอินเดียนะครับที่เขาได้ไปบุกโรงพยาบาลร้างนะครับซึ่งทีมงานผมบอกว่าจริงๆเนี่ยควรรวมนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ย รวมสำหรับสี่กับห้าอยู่ด้วยกันเลยงั้นคลิปนี้ผมถือว่าผมรวมให้เลยได้ไหมรวมแบบว่าสี่กับห้าอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะผมรวมเลยละกันคลิปที่สามและที่สี่คือบุกโรงพยาบาลร้างครับเอาเป็นว่าไปดูคลิปที่น่ากลัวน้อยก่อนละกันนะไปดูกันเลยครับ
Udah, suara-suara saja.
น่าจะเป็นฟิลิปปินส์
Tunjukkan semua ejakulasi kalau memang kalian ada di sini.
น่า กลัวว่ะ
Lingkau.
เฮ้ย เฮ้ย
Astagfirullahaladzim ya Allah.
โอ้ยขนลุก โอ้ย โอ้ยจำหรือเปล่า
Udah, suara-suara saja. Tunjukkan semua ejakulasi kalau memang kalian ada di sini. Lingkau. Astagfirullahaladzim ya Allah.
เฮ้ยคุณผู้ชมน่ากลัวนะเว้ยคือถ้าเกิดดูมาตั้งแต่แรกที่ผมเปิดมาคือเขาบุกมาที่โรงพยาบาลร้างจริงแล้วสภาพแม่งแบบ โหแม่งเก่ากึกอะแม่งเป็นโรงพยาบาลที่ร้างมากเฮ้ยผมเห็นอะไรวะน่ะแป๊บนึงนะ
Udah, suara-suara saja.
เนี่ย เนี่ยอะไรอะ
Tunjukkan semua ejakulasi kalau memang kalian ada di sini.
ประตูเหรอ น่าจะเป็นเสาป่ะโอ้แต่มันโอ้แต่มันหายไปแล้วว่ะเฮ้ยคลิปนี้มันหลายอย่างเลยว่ะแต่อันเนี้ยคือเป็นคลิปที่สี่นะที่ทีมงานผมน่าจะสลับมาอันเนี้ยเป็นอันแรกอันที่สองเนี่ยบุกโรงพยาบาลร้างสองเนี่ยอันเนี้ยเขาน่าจะแบบบุกไปต่อครับคลิปโรงพยาบาลนะครับผมบุกโรงพยาบาลร้างไม่แน่ใจว่าต่อ continue กันหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าต่อนะโอ้ยเชี่ยน่ากลัวมาก
Bismillahirrahmanirrahim. Saya ngecium bau nggak enak teman-teman di sini.
อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ นี่เป็นส่วนห้องน้ำ
Astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah.
ว้า ว้า
Ancok matamu.
ว้า
Astagfirullah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ancok matamu. Astagfirullahaladzim ya.
โอ้โห ขนลุกยันตูดเลยคุณผู้ชมมีความรู้สึกว่ามันน่าจะทำนะแต่มันมันคือมันมันดูไม่เลียวอะแต่มันมันดูแบบมันดูเหมือนทำแต่เฮ้ย มันก็ดูน่ากลัวเอ้ยขอขออีกรอบได้ไหมแบบขอขออีกรอบได้ไหมขอขอนิดนึงนิดนึงนิดนึง คือตอนแรก ผมกลัวมันจะเป็น
Astagfirullahaladzim ya Allah.
jump scare เว้ยก็เลยแบบเอา มือบังไว้
Astagfirullahaladzim ya Allah.
โอ้โห ที่น่ากลัวมาก
Ancuk matamu.
โอ้โห
Astagfirullahaladzim. Ya Allah.
ความน่ากลัวมึงเอาไปสิบเลยตั้งแต่กูทำรายการคลิปติดผีมากูไม่เคยเจอแบบแนวหันคอหักอย่างนี้มาก่อนเลย แต่ดูทรงกันน่าจะเป็นการเตรียมครับแต่เป็นการเตรียมที่น่ากลัวมากแต่มันเมคตัดไปครึ่งของครึ่งเหลือ เจ็ดจุดห้า แล้วกันครับผม อ่ะโอเคถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับคลิปที่สามกับที่สี่นี้ปิดท้ายด้วยคลิปที่ห้าดีกว่านะครับโอ้โหดอกจันห้าตัวมาเดี๋ยวไปดูข้อมูลกันก่อนครับสำหรับคลิปที่ห้านี้ครับมีชื่อว่ามรดกบ้านตัวตลก อี พี สองครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อี พี แรกเนี่ยเคยได้โพสต์ไปแล้วไม่แน่ใจว่าสัปดาห์ที่แล้วหรือสองสัปดาห์ที่แล้วนะเป็นบ้านแบบมรดกบ้านเก่าที่มีตุ๊กตาตัวตลกนั่งอยู่แล้วก็เหมือนมีแบบกูกักกูกักกูกักอะไรอย่างเงี้ยพอคนถือกล้องไปดูเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอกลับเข้ามาห้องตัวเองตุ๊กตาแม่งหันมาหาโอ้ยน่ากลัวมากมี อี พี สองด้วยอ่ะไปดูดีกว่าคุณผู้ชม อี พี สองครับ
I just heard banging.
เฮ้ย โหผนังน่ากลัวมากได้มรดกนี้กูรีบขายเลยฮะ เฮ้ยน่ากลัวว่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยกูกลัวโผล่มาแล้วมันแว่อะไม่มั้งบอกทีมงานแล้วเราจำสแกร์ อุ้ยเสียงคออีกแล้ว อุ้ย อุ้ย อุ้ยน่ากลัว อันนี้จะเป็นห้องที่เอาตุ๊กตาวางไว้ปะ อ่าเปิดไฟ เปิดไปสิ เออ อ่าตุ๊กตายังนั่งอยู่ครับที่เดิม โอเค ครูเป็นบ้านมรดกที่น่ากลัวมาก โอเคคือ story เขาเอาตุ๊กตามาวางไว้นะเพราะเขานอนลงนะ ชิต อะไรอะไร โอ้ยแม่ง อ่า อ่า คุณน่ากลัวเลย มึงหันมาทำไม ทำไมผมไม่รู้สึกว่าคลิปนี้เป็นคลิปทำเลยวะผมยังมีความรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นคลิปจริงยังไงก็ไม่รู้อะส่วนตัวรู้สึกอย่างนั้นนะถ้าเซนส์ผมมันไม่ได้บอกว่าคลิปนี้ทำแต่ ถ้ามองหลักความเป็นจริงแล้วอะโอเคมันอาจจะมีการเซตได้อะไรได้แต่ทำไมมันมันเหมือนมันไม่ทำจริงๆนะเว้ยไม่รู้สิส่วนตัวผมเต็มสิบเลยครับ ไม่ไม่มีคอมเมนต์อะไรเลยฮะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดยังไงเกี่ยวกับคลิปสุดท้ายนี้ลองคอมเมนต์บอกไว้หน่อยแล้วกันนะครับเผื่อคนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ อี พี หนึ่งทีมงานครับขึ้น อี พี หนึ่งเสร็จปุ๊บเข้าท่อนฮุก อี พี สองต่อเลยไป อี พี หนึ่ง อ่ะและนี่ก็คือห้าคลิปผีของเราในสัปดาห์นี้นะครับผมก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วขนลุกยันตูดเลยฮะเอาเป็นว่าถ้าเกิดวันนี้เขาพูดจาใดไม่สุภาพนะครับหรือปฏิกิริยาใดทำให้ใครไม่พอใจนะครับต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่นี่ด้วยและถ้าใครมีคลิปผีคลิปน่ากลัวน่ากลัวที่สามารถเอามาออกรายการได้มั่นใจว่าจะได้ออกสามารถส่งมาที่เมลที่ผมแปะไว้ด้านล่างนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะไปให้ทีมงานคัดแล้วกันว่าคลิปไหนที่สามารถเอามาออกได้แล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ